สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ราศีดวงเฮงแห่งปีค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะครูใจกวางก็มีข่าวดีนะคะ ดี double นะคะ ดี2ชั้น ดี2เด้ง ดี2ต่อมาบอกท่านที่เกิดละมาบอกให้ทุกท่านที่เกิดลัคนาราศีมีน ใครเกิดลัคนาราศีมีนกดเลข 5 มาให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะโอเคค่ะ ลัคนาราศีมีนเนี่ยตั้งแต่วันที่ 8 เมษาเนี่ยดาวพฤหัสทับลัคนา โชคชั้นแรกคือไม่ได้คู่ก็ได้เงิน ไม่ได้เงินก็ได้บ้าน คุณเข้าใจความหมายไหม คุณได้อะไรแล้วบ้างตอนเนี้ยชีวิตแบบสว่างขึ้น เปิดขึ้น ดวงเปิดขึ้น ดวงคุณปิดมาปีนึงอะ ดวงคุณเพิ่งเริ่มรู้สึกว่าหายใจออกโล่งตั้งแต่วันที่ 8 เมษาจริงไม่จริงคะ จริงไม่จริงคะ ให้คุณนับไปเลยนะ ถึงเมษาปีหน้าตอนเนี้ยมีนดวงขึ้นนะคะ ใครจะเจอคู่แท้ก็จะเจอปีนี้แหละ ใครที่จะได้บ้านได้รถนะคะ มีความร่ำรวยบังเกิดก็ปีนี้ละค่ะ ทีนี้ต่อเลยนะคะ และนับตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนาค่ะ อันนี้จะไปถึงโชคชั้นที่ 2แล้วนะ นับตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ 26 มิถุนาไปจนถึงวันที่ 8 สิงหานะคะ คนที่เกิดลัคนาราศีมีนเนี่ย มีดาวการเงินคือดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารนะคะ เสด็จเข้าตำแหน่งเกษตราธิบดี คำว่าเกษตราธิบดีคือเข้าเจ้าเรือนตน พระอังคารเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วท่านสถิตอยู่ที่ราศีเมษนะคะ อันนี้คือบ้านของท่าน และตั้งแต่วันที่ 26 มิถุนายนเนี่ยแหละค่ะ จนถึงวันที่ 8 สิงหาเนี่ย การเงินเสด็จเข้าบ้าน ของคนมีน หมายความว่า คนมีนนะคะ จะมีโอกาสสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ มีเงินเข้ามาอย่างแบบอย่างง่ายๆ อย่างสบายๆเลยอะซึ่งครูใจกวางเนี่ย มีคนที่มาตรวจดวงด้วยหลายคนที่เกิดลัคนามีน บางคนนะเล่าให้ฟังครูอยู่ดีๆเขาขอเลขที่บัญชีหนูอะค่ะ เพื่อนกัน แล้วเขาก็โอนเงินให้อะไรอย่างเงี้ย บางทีเนี่ย แฟนเนี่ยค่ะ ก็พาไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมค่ะครูบางทีอยู่ดีๆปุ๊บเนี่ยเขาก็ซื้อสร้อยคอทองคำให้หนูหนัก 2 บาท อันนี้คือคนมีนจะเกิดภาวะแปลกๆอย่างเงี้ยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ราศีดวงเฮงแห่งปี แล้ววันนี้ถึงวันที่ 8 สิงหาเนี่ยดวงคุณก็จะเฮง double นะคะ ครูใจกวางมาบอกโอกาสดีของดวงชะตาคุณค่ะ ก็ยินดีด้วยกับท่านที่เกิดลัคนามีน ตอนนี้ฟ้าเปิดก็ขอให้ตั้งใจนะคะ อะไรที่เสียแล้วเสียไปค่ะ ลุยใหม่สร้างใหม่ ขอให้ทุกคนรวยๆยิ่งๆขึ้นค่ะ